สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเป็นบบที่มอร์แกนนะครับ เป็นบบที่มอร์แกนเว้ยเดี๋ยวร้อน เป็นบบจัดอ่ะ กูคิวไม่ได้เนี่ยเฮ้ย ไหน
เหี้ย
เฮียเฮียเฮีย
เอ้ย
กูแหวกูแหวกูแหวเป็นเฮียไอ้สัตว์เฮียไอ้สัตว์เฮียสัตว์
สวยคลิปสวยครับคลิปสวยคลิปสวยครับคลิปสวย
เลือดแม่มึงไงไอ้เฮีย เรื่องของมึงไอ้ควายเรื่องของมึงไอ้เฮีย
คลิปสวยครับคลิปสวย
สวยแม่มึงอ่ะสวยแม่มึงอ่ะ อยากเลี้ยนอ่ะ ไปเว้ยไปเว้ยเรียนต่อไปเว้ย อะไรวะ ไอ้เหี้ยแถวนี้ ตัวอย่างกากกูเหี้ย ไป ว้าว เอ้ยสัตว์ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
เฮ้ยหมอหมอเป็นไรเนี่ย
ไอ้สัตว์ เป็นแม่มึงไงไอ้อีดอกของควาย
เอาเป็นเหี้ยอะไรอีดอก
อ่า อ่า อ่าเอ้ยผมไปไม่ได้เนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วยผมไปไม่ได้โหลโหลช่วยหน่อยโหลขยับรถหน่อย
อันนี้รถแรงจริงไหมเนี่ย
แรงนี่รออะไรอ่ะจนแม่มึงตายอ่ะ เย้